สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาพบกับครูเตยในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ก็จะเป็นการทบทวนกับเรื่องที่เราเคยได้เรียนมาแล้วนะคะ เพราะว่าใกล้จะสอบแล้วเนาะ แล้วเราก็เรียนจบเนื้อหากันไปหมดแล้ว คุณครูก็มาทบทวนให้นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการคลิป อ่า จะเป็นคลิปที่ทบทวนในเรื่องของ บริเวณที่พบพืชและสัตว์นะคะ ถ้าเราสังเกตบริเวณต่างๆเนี่ย เราก็จะพบว่ามีพืชและสัตว์นะคะ หลายชนิดเลยที่อาศัยอยู่ร่วมกันในสภาพแวดล้อมต่างๆ อย่างเช่นบริเวณสระน้ำเนี่ย เราก็จะพบพืชและสัตว์ นะคะ ก็พืชและสัตว์ที่เราสามารถพบได้ในบริเวณสระน้ำก็ได้แก่สาหร่าย บัว ปลา หอย กบ เป็นต้นนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นบริเวณสระน้ำนะคะ ก็ มีตัวอย่างให้ดูเนาะว่าสิ่งที่เราจะพบ ก็มีสาหร่าย พืชก็อย่างเช่นสาหร่าย ต้นธูปฤาษี อ่า สัตว์ก็อย่างเช่น ลูกอ๊อด ปลา เป็นต้นนะคะ ต่อมาบริเวณขอนไม้ที่ผุหรือว่าใต้ก้อนหิน เราก็สามารถพบพืชและสัตว์ก็อย่างเช่นต้นมอส นี่นะคะ ต้นมอสสีเขียวๆเนี่ย มันก็จะ ขึ้นบริเวณที่ชื้นๆนะคะ แล้วก็สัตว์ก็อย่างเช่นหอยทาก กิ้งกือ อ่า นี่ก็เป็นตัวอย่างสัตว์ที่สามารถพบได้บริเวณขอนไม้ที่ผุนะคะ หรือว่าใต้ก้อนหิน ยิ่งถ้าบริเวณใดที่มี ที่เราสามารถพบสัตว์ได้มากหรือพืชได้มากเนี่ย คือสิ่งมีชีวิตที่พบมีอยู่มากเนี่ย ก็แสดงว่าบริเวณนั้นเนี่ยอุดมสมบูรณ์นะคะ อ่ะ ลองมาดูคำถามข้อสอบเน้นการคิดนะคะ เด็กๆ ข้อมูลแสดงผลการสำรวจจำนวนพืชชนิดหนึ่งในบริเวณ อ่า ในสามบริเวณ ได้แก่บริเวณที่หนึ่งเนี่ย ก็พบพืชจำนวนหนึ่งต้น บริเวณที่สองพบพืชจำนวนสิบสองต้น บริเวณที่สามพบพืชแปดต้น คำถามจากข้อมูลบริเวณใดที่พืชชนิดนี้เจริญเติบโตได้ดีที่สุด บริเวณที่หนึ่ง บริเวณที่สอง หรือว่าบริเวณที่สามคะ ใช่แล้วก็คือบริเวณที่สองนะคะ เพราะว่า เอ่อ บริเวณที่พืชชนิด นี้สามารถเจริญเติบโตได้ดีที่สุดก็คือบริเวณที่สอง เพราะว่ามันมีจำนวนพืช ที่เจริญเติบโตเนี่ยมากกว่าบริเวณที่หนึ่งแล้วก็ที่สามใช่ไหมคะ ดังนั้น เราก็เลยต้องตอบบริเวณที่สองนะคะ ต่อมาก็จะเป็นบริเวณสนามหญ้าหรือว่าทุ่งหญ้านะคะ เราก็จะสามารถพบพืชและสัตว์อย่างเช่นได้แก่ต้นไม้ใช่ไหมคะ บริเวณสนามหญ้าก็จะพบต้นไม้ พุ่มไม้ อย่าง สัตว์ก็อย่างเช่น สุนัข วัว ม้า นก เป็ด เป็นต้นนะคะ บริเวณสนามหญ้าก็จะพบนกหรือพืชเหล่านี้นะคะ แต่ถ้าเป็นบริเวณใต้ดิน บริเวณใต้ต้นไม้หรือว่าใต้ดินเนี่ยก็จะพบสัตว์อย่างเช่นไส้เดือน งู มด กิ้งกือ อ่า อันนี้ก็จะอาศัยอยู่บริเวณใต้ดินนะคะ พวกไส้เดือน งูนะคะ คำถามถ้าคุณครูถามหนูว่าในบริเวณใต้ต้นไม้หรือใต้ดินเราสามารถพบสัตว์ชนิดใดกอไก่งูขอไข่มดคอควายข้อกอและขอเด็กๆจะเลือกเลือกเลือกตอบอะไรคะถ้าคุณครูถามว่าใต้ต้นไม้หรือว่าใต้ดินเราสามารถพบสัตว์ชนิดใดใช่แล้วก็พบทั้งงูและมดเลยใช่ไหมคะอ่าดังนั้นก็ตอบข้อคอควายต่อมาก็เป็นบริเวณสวนหย่อมนะคะ หรือบนต้นไม้ก็จะสามารถพบพืชอย่างเช่นพุ่มไม้แล้วก็ดอกไม้ต่างๆใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นสัตว์เราก็จะสามารถพบผีเสื้อแมลงปอนกกระรอกอ่าหรือว่ามดนะคะเป็นต้นค่ะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็จะทบทวนให้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคุณครูก็จะทบทวนเรื่องต่อไปให้นะคะสวัสดีค่ะ